ทางครม.เพิ่นมีการมอบของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือวิ่งฟรีมอเตอร์เวย์นะคะรองรับพี่น้องประชาชนที่จะเดินกลับทางที่จะเดินกลับในช่วงปีใหม่กับภูมิลำเนานั่นเองค่ะโดยคณะรัฐมนตรีก็มีมติรับทราบร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมการใส่ยานยนต์บนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าภายในระยะเวลาที่กำหนดฉบับที่ปีพุทธศักราชตามที่ทางกระทรวงคมนาคมเสนอโดยยกเว้นค่าผ่านทางทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดนั่นก็คือสายกรุงเทพมหานครบ้านช้างและก็ทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าสายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครถนนกาญจนาภิเษกตอนพระประแดงบางแคช่วงพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียนและก็ตอนบางปะอินบางพลีรวมทั้งการยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษบูรพาวิถีบางหน้าชนชลบุรีนะคะและก็ทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะตั้งแต่เวลา หกทุ่มหนึ่งนาทีเป็นต้นไปฮอดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใดที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็คือวิ่งฟรีช่วงมอเตอร์เวย์ที่เว้าไปบางหันนะคะก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของการจราจรและก็อำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งทางภาครัฐก็จะสูญเสียรายได้อยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดจุดแปดหกสี่ห้า ล้านบาทแต่ก็จะให้ก่อให้เกิดเรื่องของผลประโยชน์ทดแทนทางด้านเศรษฐกิจโดยสามารถประเมินเป็นมูลค่าเงินได้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดศูนย์สองแปดสอง ล้านบาทก็ถือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายในการใส่รถและก็มูลค่าเรื่องของการประหยัดเวลาในการเดินทางนำนั่นเองนะคะก็ถือว่าถ้าเดินทางในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะคะวิ่งฟรีได้เลยนะคะ
อืม แม่นค่ะ ก็ถือว่าเป็นของขวัญนะคะที่มอบให้พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดนะคะ iSmart นะคะร่วม สามสิบสอง รายการมาภายใต้หัวข้อการรณรงค์นั่นก็คือเทศกาลความสุขทุกที่ทั่วไทยเดินทางสะดวกปลอดภัยบนโครงข่ายคมนาคม เป็นการครอบคลุมในทุกมิตินะคะบ่ว่าสิเป็นทางบกทางรางทางน้ำและก็ทางอากาศนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่จากทางท่านนายกรัฐมนตรี